มาวิ่งกลับมาแล้ว
เอา ช้อน
ที่เรามาคุยที่อยู่ประชาสัมพันธ์นี้ที่กองอำนวยการนี้
พี่น้องบุรีรัมย์จะได้กินแซ่บ
นัวป่ะครับ แซ่บ เดี๋ยวเราเดี๋ยวได้เจอโชว์อยากดูตอนพริกอ่ะ ตอนที่แบบเนี้ยเอาสักทีสิครับ ไม่รอแกพริกให้ดูไงเมื่อกี้
คนรูปหล่อที่สุดในโลก
อ้าวสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่จังหวัดไหนก็ถาม
สารคามครับ
อ้าวไทยบ้านสารคามที่นี่ ผมอยู่หน้าเสื้อเด้อ
อ๋อโกสมโกสม
ปลาพริก
ช่วงพริกไทย อ้าว
เดี๋ยวจะกินอีกรอบนึง
เป็นสูตร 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 เดี๋ยวพ่อโจจะพลิกแบบนี่ให้เบิ้ง
ถุงไวติดเตียงทุกอย่าง
กะเพราไข่เจียวหมูสับนะครับ
เดี๋ยวสองแถวได้นะคะคุณพ่อค่ะ
ฝีมือของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับบอสโจนะครับ
สองแถวเด้อค่ะ
มามามาพี่น้องมามามารับกับมือเลย มารับกับมือเลยครับ มามามาครับ มาครับอีแม่
ขอบคุณค่ะแม่
มามาพี่แมง มาเลยครับ ต่อคิวมาเลยจ้า ต่อคิวมาเลยจ้า ข้าวสวยจากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
แถวได้เด้อค่ะ
พี่ฝ้ายพี่เมฆาเร็ว พี่ฝ้ายเมฆาพี่อ๋อมแอมเพชรบ้านแพง น้องแม็กซี่
บอกว่านั่งสองแถว เดี๋ยวคุณพ่อมานั่งสองแถวเลยนะจ๊ะ
กินแล้วรวย กินแล้วอยู่ดีมีแฮงครับ เร็วเร็วเร็วอาหาร
กินแล้วไปเบิ่งค่ายอ้อต่อเด้อ
เออ กินแล้ว กินแล้วเฮงเฮง
เดี๋ยวขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องทุกคน เดี๋ยวยังไง ผมว่าเบรกก่อน
นะคะ น้ำใจล้นเปี่ยมเลยค่ะ
กินแล้วถึงเลขครับ กินแล้วถึงเลข เร็วเร็ว ขอบคุณกินเร็ว กินแล้วถึงเลข
ช่วยสัมภาระ
คายอ้อนะคะ